ในโอกาสที่ เราจะ ขึ้น ปีใหม่ อาตมาจึง ขอโอกาส ให้กำลังใจให้ข้อคิด เพื่อจะได้เป็นปัจจัยในการ ดำเนินชีวิต ให้เหมาะกับเป็นพุทธมามกะ หมายความว่า ให้ดำเนินชีวิตในทางที่มีทุกข์ ให้น้อยที่สุด มีความสุขให้มากที่สุด สร้างความทุกข์ให้กับคนอื่นให้น้อยที่สุด สร้างความสุขให้คนอื่นให้มากที่สุด สร้างประโยชน์ ให้ตัวเอง สร้างประโยชน์ให้คนอื่นให้มากที่สุด ที่ใน ปัจจุบัน สิ่งท้าทาย มีมากมาย สิ่งที่ ชวนเครียด ชวนกังวล ชวนกลัว เยอะเหลือเกิน แต่สุดท้ายก็ขอให้สำนึก อยู่เสมอว่า ไม่มีอะไรในโลกนี้ ที่จะบังคับ ให้เราเป็นทุกข์ได้ ถ้าเราถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ถ้าเรามีคุณธรรม เป็นที่พึ่ง ภายในจิตใจ เราก็สามารถอยู่ได้เอาตัวรอดได้เจริญงอกงามก็ยังได้ ปัจจุบันสิ่งที่ บีบบังคับ สิ่งที่กดดัน ที่เรา แก้ไม่ได้ เป็นก็มีอยู่ส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่ เราแก้ได้หรือป้องกันได้ ก็มีอีกส่วนหนึ่ง และตรงจุดนี้ที่ขอให้เราเอาใจใส่ ก็ขอให้สังเกตว่า ความทุกข์ทรมาน ทางจิตใจ ส่วนมากส่วนใหญ่เกิดเพราะความปรุงแต่ง เพราะความคิด ขอให้เราสังเกตตรงนี้ให้ดีใช่หรือไม่ ว่าเราทุกข์เพราะความคิดมากกว่าอย่างอื่น สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่เราวิตกกังวลว่า อาจจะเกิด กลัวจะเกิด สิ่งที่ เราคิดได้มีไม่มีขอบเขตเลย คิดไปเรื่อยๆยิ่งคิดก็ยิ่ง ดูเหมือนก็น่าจะเกิดขึ้นได้ จากสิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นน้อย กลายเป็นสิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นมาก เพียงเพราะความคิดปรุงแต่ง นั้นพระพุทธองค์ จึงเน้นในการฝึกจิตใจ การรับผิดชอบจิตใจของตน ไม่มีใครจะดูแลจิตใจของเราได้ไม่มีหมอที่ไหน ที่จะป้องกันกิเลส ให้เรา เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรับผิดชอบ จะมีสติ อยู่กับกายอยู่กับใจอยู่ในปัจจุบันให้มาก พยายามทำสิ่งที่ดีที่งาม พูดสิ่งที่ดีที่งามคิดในทางที่ดีที่งาม อันนี้เป็น พุทธธรรมชั้นอนุบาล แต่เรา ต้องยอมรับว่าน้อยคนที่ทำได้เลย แต่ว่าไม่เหลือวิสัย เพียงแต่ว่า เราต้อง ฝึกตน มนุษย์เราประเสริฐโดยการฝึกตน เพราะในปีใหม่นี้ก็ขอให้คนเห็นความสำคัญในการฝึกตน ฝึกอย่างไรฝึกในการให้ ฝึกในการควบคุมในการอบรมการแสดงออกทางกายวาจาตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมและที่สำคัญ ฝึกทางด้านจิตใจในทางภาวนา ฝึกให้มีสติเป็นที่พึ่ง ฝึกให้ได้สัมผัสความสงบ ฝึกให้มีความตั้งมั่นในจิตใจพอจะเป็นฐานของการใช้ปัญญาแก้ปัญหาทั้งหลายไม่ไหลไปไม่ลอยไปตามอารมณ์ ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญทั้งทางโลกทั้งธรรมตลอดกาลนาน